สวัสดีค่ะ
วันนี้ผลิตภัณฑ์มีอะไรมาโชว์ครับชุมชนเมืองคำพระพุทโธธรรมสโร
เอา มีตะกร้าพลาสติกก็มี อันนี้เหลืออะไรมีบายสีด้วยจ้ะค่ะ
มีใบสีด้วย
จ้า
ใบสีนี่ก็ทำขายบอกครับ
ขายค่ะ
ทำขาย
ค่ะทำขายด้วย
ทำขายสวยจังเลย
ค่ะ
อัน
อันนี้
อันนี้
นี้เป็นดอกไม้ธูปเทียนแพ
เป็นดอกธูปเทียนแพค่ะ อันนี้ราคา2,500ค่ะ
2,500 มีหลายขนาดเหรอครับ
ค่ะ แล้วมีแค่นี้แหละนี่ค่ะแล้วแต่สั่งอันใหญ่อันเล็กก็ได้เลยค่ะแล้วแต่สั่ง
แล้วแต่สั่ง
ใบสีเท่าไหร่คะใบสี
เอาบายสีนี่1,500ค่ะ
1,500
ค่ะ
ไม่แห้งไม่เหี่ยวใช้ได้นานนะค
สวยงามครับ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ของเด่นๆของชุมชนเรามีอะไรครับเด่นๆเลยตอน
ตะกร้าสาน
เด่น
นี้
เด่นเด่นเลยก็มี
ตะกร้า
ตะกร้าพลาสติกนี่แหละค่ะ
ตะกร้าพลาสติกตะกร้าพลาสติกเนี่ยมันต่างจากที่อื่นยังไงครับของเราเนี่ย
ก็แตกต่างกันเรามีหลายรูปทรงหลายรูปแบบไงค่ะ
เรามีเป็นร่วมสมัยด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะร่วมสมัยด้วยค่ะ
เหมือนตัวนี้เป็นตัวอย่างเลยสวยงามมากเลยแบรนด์
ค่ะ ค่ะ
เรามี
อะไรเอ่ย
แบรนด์มีแบรนด์
แบรนด์ของเรานะค
แบรนด์อะไร
ด้วยค่ะ
ะ
ครับ
อันนี้แบรนด์ชัยมงคลค่ะ
ชัยมงคล
แอด
แอดพูดันแต้
แต่ว้าวไฮโซ
ค่ะ
handmade
มากเลย
มี
ตะกร้าในขายดีที่สุดในชุมชนของเรา
ค่ะขายดีค่ะ
ตะกร้าไหนคะสายดี
อันไหนขายดีอันไหนขายดี
แต่ว่า
รูปทรงไหนขายดีสุด
รูปทรง มันก็บอกไม่ได้นะมันขายได้ทุกอย่างเนาะถ้าจะดีสุดๆก็สุดๆมันก็จึงเป็นทรงนี้ค่ะ
จะเป็นทรงไหนคะทรงนี้ก็สวยนะคะ
พอทำออกมาทรงไหนมันก็ได้ขายเลยค่ะ
ได้ขายอ๋อไม่มีอันไหนแบบขายดีเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ก็มีนะคะ
แล้ว วันที่ 7เขาก็จะเข้าไปขายที่เมืองทองค่ะมีงานเมืองทอง
อ๋อครับผม
ค่ะ
แล้วที่ส่งนอกเนี่ยเป็นประเภทไหนอะครับ
ที่ส่งนอกมันจะเป็นพวก แบบนี้ก็ส่งค่ะ
อ่า
แล้วแต่ลูกค้าเขาเนาะค่ะเนาะ
ลูกค้าลูกค้าต่างประเทศนี่เขาชอบแบบไหนฮะ
ส่วนมากก็ มันก็จะเป็นลายแบบนี้แหละค่ะ
ลายพื้นๆไม่อะไรมาก
รูป ค่ะเป็นแบบนี้แต่มันเป็นสีพื้นๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขายดีเลย
ค่ะ
เขาชอบวัตถุดิบที่ใช้ผลิตเนี่ยชาวต่างชาติเขาจะชอบแบบไหนคะเขาชอบแบบ
อันนี้
ไม่ชอบใช่ไหมคะเขาจะเป็น
ไม่ค่ะไม่ชอบค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้
เส้น
เป็นเส้น
เป็นเส้นอย่างเดียว
เป็นเส้นเป็นเส้นใหญ่ ค่ะแต่เป็นเส้นเล็กเส้นเล็กแบบนี้ไม่มีนะคะส่งนอก
ก็คือแบบว่า
ทรงนอกเขาจะไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบอย่างอื่นผสมอย่างหูมันเขาก็จะเอาเส้นนี้ทำหูมัน
จ้ะ ไม่ เขาต้องเอาหนูเปีย หูเปียแบบนี้เขาก็ไม่ชอบนะ
ใช่ไหม
ต้องเปียมือถักมือมีไหมหน่อย ไม่มีเนาะอันนี้ไม่ได้เอามาด้วยถัก
อืม
ถักแบบนี้แหละค่ะนี่
อันนี้เขา
เขาจะ
เออ
ชอบ
ชอบค่ะ
อ๋อก็คือเป็นวัสดุของตัว
ใช่
พลาสติกตัวนี้ทั้งหมดเลยไม่ต้องแบบมีอันอื่นมาปรุงแต่งมาเติมเลยใช่ไหมเขาชอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องมีอย่างอื่นผสม
ค่ะ เขาส่วนมากเขาชอบสีพื้นๆ
สีพื้นๆครับ
จ้ะ ค่ะ
โอ้สวยงามมากเลย
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถ้าแบบลูกค้าสนใจเนี่ยครับผมสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
ก็
เอาคุณแม่เนี่ยแม่
ค่ะ
หน้าร้านแม่อยู่ที่ไหนเอ่ย
ค่ะ ติดต่อกับแม่หน่อยค่ะได้ค่ะ
หน้าร้านอยู่แถวไหนแม่
หน้าร้านก็จะมีอยู่ที่ร้านนงรักนั่นแหละ
อ๋อร้านนงรัก
ค่ะ
นงรักตะกร้าส
เนาะ
นงรักตะกร้าสานค่ะแล้วก็ที่ศูนย์ชาวบ้านเราก็มารวมกันทำกันแหละ
าน อยู่ใกล้กับ วัดพุทโธธรรมทโร
ค่ะ
อ๋อครับมีเบอร์
แล้ว
บอมีเบอร์บอ
มีเบอร์ติดต่อไหมคะ
มีเบอร์มีค่ะ062 141 6449จ้ะ
คร
อั๋อค่ะ
บ สวยๆมากเลยนะครับ
ค่ะ
ราคาเริ่มต้น
เริ่มต้น
หลักสิบไหม
หลักสิบก็มีหลักร้อยก็มีค่ะ
มีทุกราคาเนาะแต่แน่นอนว่าของเราเนี่ยไม่แพง
ค่ะอันนี้หลักสิบค่ะ อันนี้85 บาท
โอ้
อันนี้ไม่ถึง100นะคะ
ไม่ถึงร้อยค่ะ85
ร้อย
บาทเองค่ะ
แล้วคือไม่ใช่สานง่ายๆด้วยนะพลาสติก
ใช่
ค่ะ
สีสวยด้วยนะ
แล้วเก็บงานเนี้ยบมากเลย
อันนี้ราคาไม่ถึง 100นะคะ
ค่ะไม่ถึงร้อย
เก็บงานเนี้ยบมากนะครับ
ค่ะ
คือแตกต่างจากที่อื่นคือความละเมียดละไมเนาะของจัก่สานนะครับ
ใช
แต่
เพราะถ้าใคร
ที่เมืองที่อะไรนะ อ่างทองน่ะเขาจะ
อืม
สานใส่แบบเขาจะตอกตะปูที่บ้านเราไม่ได้ต้องสานใส่แบบสานมือเลยค่ะ
ของเราก็คือ handmade
เนียนเม็ด
โดยตรงเลย
ค่ะ
วันนั้นเคยไปแล้วคุณแม่เนี่ยไม่มองเลยแล้วตาเนี่ยอยู่ฝั่งนึงเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดมากเลย
ค่ะ
เออ
แล้วเหมือนในแบรนด์ใหม่ที่เราทำแบรนด์ขึ้นมาใหม่มีตัวไหนที่แบบนำเสนอไหมลายใหม่
นี่ไง
ลายใหม่ของเราเอามาไหมคะนู่นนู่นลาย
นี่ลายใหม่ก็นี่ไง
ไหนลายไหน
นู้น
นู่นอะไรลายน้ำมานะ
อ๋อโอ้วันนั้นไปเจอเป็นลายสีเขียวใช่ไหมครับ
อืม
นี่ลายเดียวกันไหมไม่
ไม่คนละลาย
ไม่เอามาเออนี่ไงที่เรา
อืม
ออกแบบใหม่ค่ะในลายนี่ค่ะ
อันนี้คือลายใหม่ที่เราทำขึ้นมาใหม่เนาะ
เอออันนี้ที่ลายใหม่ที่เราทำขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
สวยมี เขาเรียกหูหิ้ว
ค่ะเป็นหูหิ้วมีซิปใส่ซิปด้วย
มี ใส่ซิปด้วย
ค่ะ
อืม
อืม
สุดยอดเลย
ค่ะ
เรียบเนียนมากเลยแสดงว่าขายดีมาก
อันนี้ก็คือเพิ่มมูลค่าเข้ามาอีกนะ
เพิ่มมูลค่าเข้า
มูลค่า
คะ
มาอีก
เข้ามาเนาะสวยงาม
จากปกติถ้าเราไม่ใส่แบบนี้ เขาก็ขายอยู่ประมาณ150ค่ะ
อืม
ถ้าเพิ่มอันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกก็250ค่ะ
ราคาย่อมเยาจับต้องได้ค่ะ
บวกเพิ่ม คำยาวค่ะแล้วก็หูนี่นะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ